เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง รายการหัดใช้เอวนะครับผมวันนี้นะครับหัดใช้เอวเรานะครับจะมาสอนการ ollie surf skate นั่นเองนะครับผม ollie surf skate นะครับยากกว่า ollie skate ยังไง หรือว่ามีวิธีการทำด้วยกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาสอนโดยละเอียดกันให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับสามารถ ollie surf skate ขึ้นนั่นเองนะครับผมหลักการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนเข้าหาเนื้อหาคลิปนี้นะครับเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่นะครับผมแบรนด์ Jersey Bespoke นะครับเป็นเสื้อที่สะท้อนกับ ยู วี นะครับและที่สำคัญเลยเราสามารถ custom ชื่อของเราบนเสื้อได้นะครับและสามารถเลือกสีว่าเราอยากได้สีเป็นสีโทนอะไรนะครับแต่ของช่องเรานะครับเป็นโทนสีม่วงเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขอเป็นสีม่วงเหลืองนะครับด้านตรงนี้นะครับจะมีเขียนว่า Ice นะครับและด้านหลังครับมี WinRocker นะครับข้างบนมีคำว่าหัดใช้เอวนะครับตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้คอลเลกชันหัดใช้เอวตัวนี้นะครับ ก็สามารถทักไปขอซื้อที่เพจนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน แต่คอลเลกชันเสื้อตัวนี้นะครับไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผมคืออีกลายหนึ่งนะครับของหัดใช้เอวคอลเลกชันที่จับมือ collab กับ Jersey Bespoke นะครับ นี่ข้างบนนะครับมีป้าย Jersey Bespoke นะครับ Bangkok สีนะครับโทนนี้เลยอันนี้คือสีที่ชอบนะครับด้านหน้ามีเขียนว่าไอซ์นะครับชื่อผมเองแล้วเราก็สามารถ custom ชื่อตัวเองบนนี้ได้นะครับแล้วก็ขอให้มีโลโก้หัดใช้เอวข้างบนตรงนี้ได้ด้วยได้เช่นเดียวกันนี่ นี่นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดไฟ backlight นะครับยังสะท้อนแสงนี่นะครับข้างข้างหลังนะครับจะมีเขียนว่า WinRocker Surf Skate Rider นะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสื้อตัวนี้นะครับข้อพิเศษเลยคือแห้งไวและใส่แล้วเย็นเข้าใจปะเวลาที่เราเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเล่นกีฬา extreme อะเหงื่อเราจะเยอะใช่ไหมมิก
ใช่แล้ว
แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่ตัวเนี้ยถึงเหงื่อเยอะใช่ไหมเรารอประมาณห้านาทีเว้ยเหงื่อแห้งอันนี้คือที่เอามารีวิวอ่ะไม่ได้พูดจู่ๆก็เอามาพูดนะเว้ยหรือว่าอ่านสคริปต์หรืออะไรเงี้ยคือผมเอาไปลองใส่และซักไปแล้วด้วยนะครับอันนี้คือซักแล้วนะครับแนะนำใครที่ซื้อไปแล้วนะครับซักมือก่อนนะครับซัก สองสาม น้ำแรกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ครับ Jersey Bespoke ครับทักไปได้เลยนะครับเสื้อดีแบรนด์ไทยเสื้ออะไรโคตรดีเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับที่ทาง Jersey Bespoke ส่งมาให้นะครับผมก็คือ Signa นะครับเป็น Bicycle Helmet นะครับเป็นหมวกจักรยานนะครับแต่จริงๆสำหรับผมคือเป็นกีฬา extreme นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ollie นะครับเราควรใส่เพราะอะไรนะครับการฝึก ollie แรกๆนะครับโอกาสที่เราจะล้มและเจ็บมีสูงมากเพราะฉะนั้นการที่ใส่หมวกกันน็อกหรือใส่ safety ตามสนับเข่าสนับศอกอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถช่วยให้เราเจ็บน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนี่คือหมวกของ Signa นะครับน้ำหนักเบาครับ ข้างหลังครับมีไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองแกะให้ดูกันเราหมุนทวนเข็มนะครับเพื่อเป็นการปรับไซส์ออกนะครับหลังจากนั้นเรากดครับนี่จะมีไฟตอนคืนนะครับก็กันรถมาชนเราด้วยนะครับผมนี่คือหมุนเข้านะครับเพื่อให้รัดกับหัวเราส่วนตรงนี้เดี๋ยวบอกก่อนเลยก่อนที่จะใส่ให้ดูด้านในจะมีปุ่มนะครับกดตรงนี้แล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกได้นะครับเผื่อว่าใครอยากใส่แค่ครึ่งใบนะครับเราก็สามารถเอานี้ออกได้เช่นเดียวกันนะครับใส่เป็นแมสได้ไหม
No, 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 no.
เราก็ใส่แค่ครึ่งใบแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเควิธีการใส่ง่ายนิดเดียวครับ กดแน่น จึบเสร็จ ลงมาปึ๊บจะใส่ให้ดูนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมใส่หมวกแล้วนะครับให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่นะครับหมายถึงเรื่องน้ำหนักนะครับผมใส่ปึ๊บเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หมุนตรงนี้ครับ ให้รัดกับหัวเรา พอรู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะครับเราก็ไปเล่นกีฬา extreme ของเราได้เลยนะครับผม ความแข็งแรงโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับยังไม่ได้เอาไปลองไปล้มนานนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าลองเนี่ย <laughs> แล้วพอใส่คู่กับเสื้อหัดใช้เอวตัวนี้ครับคอลเลกชัน collab อะครับ แบบว้าวอะ ใครสนใจนะครับผมก็สามารถทักไปที่ช่องทางเดียวกันได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับตรงนี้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  โอเคเรากลับเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการขายของที่นานเกินไปแล้วเดี๋ยวโดนคอมเมนต์ด่าอีกนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าเทคนิคการ ollie ทำอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไป ollie surf skate นะครับผมแนะนำนะครับอันนี้คือแนะนำนะครับจะทำตามคำแนะนำหรือว่าไม่ทำตามก็ได้นะครับผมจะข้ามไปทำ surf skate เลยก็ได้แต่ที่ผมแนะนำก็คือ ollie skate street ให้ได้ก่อนนะครับถึงจะง่ายนี่ก็แผ่นจากร้าน S Project นะครับผม Sponsor ของเรานะครับ S Project ส่งตัวนี้มาให้ใช้ในการสอน ollie นะครับให้เราดู nose กับ tail ยังไงนะครับเทคนิคอันแรกเลยคือให้ดูลายครับดูจากลายก่อนส่วนถ้าไม่มีลายให้เราดูนะครับ nose จะยาวกว่าและสูงกว่า tail เสมอนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับในการมองเพราะฉะนั้นนะครับนี่รองเท้าผมนะครับนี่ก็ยังขาดอยู่เหมือนเดิมนะครับ Sponsor รองเท้าเข้าได้นะครับ ให้เรานะครับเอาขาหน้านะครับวางหลังน็อตแถวที่สองนะครับส่วนปลายขาไม่เลยขอบจนเกินไปเพราะว่าถ้าเลยขอบอาจจะเป็น backside หรือ frontside ด้วยก็ได้นี่คือขาหน้านะครับให้เราวางไว้มั่นคงนะครับผมส่วนขาหลังครับ ให้เราวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับให้ใช้อุ้งเท้าหน้าเป็นตัวกดลงไปนะครับแบบนี้ ไม่เลยขอบออกเยอะเกินไปประมาณนี้นะครับแบบนี้ โอเคครับผมหลังจากที่เรารู้ position ของเท้าแล้วนะครับให้เรามาเริ่มทำขั้นตอนฝึกตามนี้นะครับลงมาจากบอร์ดครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้ทุกคนฝึกการแป๊กก่อนนะครับแป๊กคือไม่ใช่เหยียบแบบนี้ไม่ใช่เหยียบค้างนะครับเพราะว่าถ้าเหยียบค้างนะครับบอร์ดจะไม่เด้งขึ้นมาให้เรา ทำแบบนี้นะครับดูข้อเท้าผมซะนะครับปึกแบบนี้นะครับแป๊กลง แป๊กลงแบบนี้นะครับแป๊ก แป๊กลงแรงๆนะครับแบบนี้ สังเกตไหมครับบอร์ดจะลอยขึ้นนะครับเวลาเราแป๊ก นี่แบบนี้นะครับ ให้เราลองฝึกแป๊กอยู่กับที่ก่อนนะครับ ใช้ขาเดียวนะครับ ใช้ขาหลังเรานะครับแบบนี้ แป๊กอ่าให้บอร์ดมันลอยขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราบอร์ดลอยขึ้นมานะครับ พอเราแป๊กลงไปเนี่ย บอร์ดเราจะตั้งมาเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ให้มันตั้งมาเป็นแนวตรงแบบนี้ เพราะว่าพอบอร์ดตั้งมาเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ขาหน้าปาดขึ้นไป ข้างหน้าแบบนี้ แล้วขาหลังเราก็ต้องยกตามนะครับ เพื่อให้มันสูงขึ้น แล้วเราก็จะลงแบบนี้ นะครับผม โอเค เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งการแป๊กก่อน แบบนี้ แป๊กแบบนี้ และขั้นตอนที่สองครับ หลังจากที่เราฝึกแป๊กจนค่อนข้างชำนาญแล้วนะครับ ให้เราไปฝึกปาดนะครับผม การฝึกปาดนะครับ ให้เราเหยียบ tail ค้างไว้เลยนะครับผม แบบนี้ และใช้ขาหน้าครับ วาง position ที่เราที่ผมบอกนะครับ หลังจากนั้นเราตะแคงครับ แล้วเราก็ปาดไปข้างบนนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นปุ๊บเรายกขาออกก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปฝึกขั้นตอนเพิ่มนะครับ วางขาครับ ตะแคงครับ ปาดไปข้างบนครับ ข้างบนไม่ต้องสุดมากนะครับ ตะแคงครับ ปาดขึ้นครับ หลังจากที่เราฝึกปาดแบบนี้นะครับ เรื่อยๆ จนเราค่อนข้างชินแล้วนะครับ การ ollie นะครับ ทุกคนผมย้ำตรงนี้ก่อนเลยว่าต้องใช้การฝึกฝนนะครับ ให้กล้ามเนื้อเราจำว่ากล้ามเนื้อแต่ละส่วนมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงนะครับในการ ollie อาจจะยากสักนิดนึงแต่ความรู้สึกกูเหมือนฝนลงเม็ดเลย ใช่ หลังจากนั้นนะครับผมเราลองเอามา adapt คู่กันก่อนนะครับผมดูครับ แป๊กครับ ตะแคงปาดกระโดดยืน ยืนเหยียบตรงที่น็อตนะครับ เหยียบตรงที่น็อตแบบนี้นะครับผมประมาณนี้ครับขั้นตอนการฝึกฝนมาแล้วไอ้ นี่นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราลองย่ออย่างเงี้ยแป๊กปาดแป๊กนะครับแป๊กปาดแล้วก็ยืนนะครับแป๊กปาดกระโดดใส่นะครับ ให้เราวางขาที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเราย่อนะครับ ย่อเอาแขนนะครับ วางไว้ที่ข้างลำตัวเสมอนะครับ หรือว่าวางไว้ข้างหน้า เวลาเรากระโดดนะครับ สังเกตนะครับจะไม่เปิดไหล่ดูนะครับ อ่า kickflip กระโดด surf ซะจนกระโดดสเก็ตไม่ได้อีกแล้วดูอีกทีนะครับ อ๋อนี่น็อตเหรอ
ไม่ ไม่นอน โอ้ ollie manual ไม่มีปกติเลย
นี่พอกระโดด surf มาแล้วกระโดดอันนี้ไม่ได้แล้วว่ะ
ได้เยอะ
นี่นะครับ ย่อแป๊กปาดนะครับ ย่อแป๊กปาดไปข้างหน้านะครับ เย่อเย่อไปข้างหน้าด้วยก็ดีนะครับ พอเรา ollie สำหรับ skateboard อันนี้คล่องแล้วนะครับครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ การ ollie surf skate จะเป็นยังไงนะครับ เทคนิคเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่จะมีเทคนิคเล็กๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกัน
Record
Hello bro เรายกย้ายใส่สะโพกมา มา มาถ่ายคลิปอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้จริงๆฝนก็ยังปออยู่นะครับ มีลุงด้วยนะครับ เห็นไหมเห็นลุงปะอ่านะครับ เดี๋ยวเราหาถ่ายแถวๆนี้วิธีการ ollie surf นะครับ อันนี้คือเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเผื่อยังไม่รู้ โอเคครับ คุณผู้ชมเรามาอีกที่ location หนึ่งแล้วนะครับ การ ollie surf นะครับต่างจาก skateboard ยังไงนะครับ การ ollie surf นะครับคือเราจะต้องออกแรงมากกว่า skateboard นะครับ เพราะว่าเห็นเงามิด้วย ตัว surf นะครับมีความมีน้ำหนักค่อนข้างหนักกว่านะครับ เนื่องด้วยทั้งอะแดปเตอร์นะครับหรือว่า truck ในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็ทรงบอร์ด ซึ่งทรงบอร์ดแบบแบนนะครับถามว่า ollie ได้ไหมจริงๆมัน ollie ได้ครับแต่เวลาปาดเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากกว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีส่วนเว้าที่รับ แต่ของผมนะครับมีเป็นบอร์ดทรง old school นะครับก็คือ skateboard เวลาเราปาดนะครับเราก็จะปาดมาที่ส่วนนี้นะครับแต่พอเป็น surf นะครับเราจะต้องอะไรครับเราจะต้องเย่อไปมากกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญ ollie surf นะครับเราจะต้องลงมาที่น็อตพอดีเป๊ะๆนะครับเพราะถ้าเราเหยียบหน้าเกินไป wheel bite ปุ๊บเราจะตกนะครับหรือว่าขาจิ้มพื้นนะครับความเร็วลดลงนะครับหลายๆอย่างนะครับจะต้องเป๊ะกว่าสเก็ตนะครับเพราะว่าถ้าลงผิด position เดิมของเรานะครับอาจจะล้มได้นะครับนี่มาเหยียบข้างหลังเยอะเกินไปก็จะ wheel bite ล้มได้อีกนะครับเหยียบหน้าเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากระโดดนะครับเราก็ต้องมาลงตรง position เดิมๆนะครับเพื่อให้เราเล่นได้ต่อนะครับ แป๊กนะครับที่เดิมเลยครับแต่เราจะวางเต็มเท้ามากกว่าเดิมนะครับอันนี้คือตอน skateboard ผมจะวางประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ผมจะเลยออกมาประมาณนี้นะครับแต่พอเป็น surf นะครับผมจะขยับมาประมาณนี้ ให้ขอบขอบขานะครับอยู่ตรงขอบตรงนี้พอดีนะครับประมาณตรงนี้แบบนี้เลยนะครับเพื่อแป๊กนะครับพอแป๊กปุ๊บนะครับพอจังหวะบอร์ดลอยขึ้นนะครับเราย่อใช่ไหมพอเราย่อปุ๊บกระโดดแป๊กลงไปแป๊กปุ๊บเรายกขาหลังขึ้นนะครับยกแบบนี้นะครับอ่าดูนะครับหนึ่งย่อ แป๊กยกแบบนี้นะครับเพราะว่าพอบอร์ดเรามันเด้งแบบนี้นะครับขาหน้าเราปาดพอขาหน้าเราปาดนะครับข้างหลังจะยกขึ้นนะครับแต่ถ้าเท้านะครับเราไม่ได้ยกขาขึ้นด้วยเนี่ยมันก็จะติดแบบนี้ บอร์ดมันก็จะ ollie ไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นให้เรายกขาหลังขึ้นมาด้วยนะครับแล้วขาหน้าเราก็เย่อปาดไปข้างหน้านะครับเป็นแบบนี้แล้วเราก็ยกขาปุ๊บมาเหยียบตรงนี้ปึ้งอย่างนี้ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้คือเทคนิคนะครับการที่จะ ollie ให้สูงนะครับคือขาหลังต้องยกในขณะที่เราปาดด้วยนะครับเดี๋ยวมาเสริมกันหน่อยนะครับเรื่องการปาดให้มันตรงนะครับแล้วก็กลับมายืน position ให้มันตรงนะครับการซ้อมนะครับคือวางขาเหยียบ tail แบบนี้นะครับขาหน้าวางที่ position ขยับเข้ามากว่าสเก็ตนิดนึงครับสเก็ตเนี่ยผมบอกให้หลังน็อตใช่ไหมอันนี้เราขยับมานิดนึงเลยก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมหลังจากนั้นครับเราตะแคงปาดไปข้างหน้าแล้วเรากระโดด เหยียบน็อตพอดีนะครับขาหน้านะครับจะเหยียบน็อตแถวสองนะครับแถวหลัง นี้ เหยียบตรงไหนก็ได้ครับที่เรารู้สึกว่าเรามั่นคงนะครับแล้วเราค่อยจัดขาแล้วเราค่อยเล่นท่าต่อไปได้นะวางบอร์ดไว้นะครับ ขาวางกดลง ขาหน้าวางตะแคงปาดกระโดด แบบนี้นะครับ โอเคครับอีกครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวดู slow motion นะครับเดี๋ยวให้ภูใส่ให้นะครับ เฉยๆนะครับ วาง เหยียบ ปืบ ตะแคง ปาด ยืน เดี๋ยวจะมีขึ้นให้นะครับ ทั้ง regular แล้วก็ goofy นะครับผมโอเคครับ หลังจากที่เราฝึกกันแล้วนะครับ เราก็ไปลุยกับสเก็ตเราได้เลยนะครับ การ ollie ต้องหมั่นฝึกซ้อมกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าการ ollie นะครับต้องใช้ประสบการณ์นะครับ และหลาย ๆ อย่างเข้าช่วย เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับ ollie ได้ทุกคนแน่นอนนะครับผมใครดูคลิปนี้แล้วสงสัยนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมฝากร้าน Jersey Bespoke ด้วยนะครับผมและ S Project นะครับ Sponsor ของเราบอร์ดดีแบรนด์ไทยบอร์ดอะไรโคตรดีนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์กับวรกชนวิลก Channel ด้วยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้เป็นคลิปอะไรคอมเมนต์ด้านล่างไว้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนะครับลงทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับโดยประมาณเพราะฉะนั้นนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมติ๊ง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 เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันไปดู insert เท่ๆกันนะครับใครที่รอ insert นานๆเลยคลิปนี้เดี๋ยวจัด insert นานๆให้นะครับเจอกัน
First car นี่คือสิ่งที่ได้มันมา yeah my first car yeah ที่เริ่มทำอะไรได้มันมา yeah my first car yeah my first car yeah my first car One two three like a four to the million and I on the line and on my humor ดูเนี่ยเรื่องไม่บอดทางบ่มีไม่ไม่มีเนี่ย but my energy ที่ I get นะมันมีเพียง You see me this on my way ที่ I say นะมึงควร get I will check ที่ V V S ให้พวกเด็กเนี่ยมันได้เห็น อยากจะเป็นในสิ่งที่ชอบ ให้มันลองก่อนที่มึงจะตีว่ามันผิดหรือมันไม่ผิดสิ่งที่ไม่ดีมึงก็แค่เตือนเอาอย่าบิดเบือนในความเป็นจริง ให้มันลองก่อนมึงก่อนมึงค่อยสิเพราะว่าดีมของคนที่มีอารอนฟิล์มเหมือนคนที่ดัง ไม่สำคัญว่าฝันอะไร ไม่ว่าใครแค่มึงลองทำไม่ว่ามันจะคืออะไรสนอะไรจะมึงรักมัน First car นี่คือสิ่งที่ได้มันมา yeah my first car yeah ที่เริ่มทำอะไรได้มันมา yeah my first car yeah my first car yeah my first car ที่กูน่ะ rap ที่กูน่ะ flow oh my oh let me know I will show ที่กูได้ low you are go around the world โซ่ทดลองแล้วมันไม่แพ้ภัยและถ้ามึงลองทำแล้วทำไม่ได้ ขอแค่ใจแค่มึงลองทำอย่าสนว่ามันจะเสียอะไรพูดอะไรมึงไม่ต้องฟังเอางี้ละกันไม่ต้องมองใครว่ามันเป็นแค่ที่มึงแค่มันคนข้างหลังที่มองมึงไปเพราะฉะนั้นให้มึงลงมือว่ามันคือเรียกว่าเส้นชัยไปให้ไกลแล้วไปถึงฝันไม่ว่ามันจะยากเท่าไรอย่ามาสนว่ากูเป็นใครช่างกูไปแล้วไปถึงฝันไม่ว่าใครจะด่าว่ามึงทำหน้ามือแล้วก็ผ่านมันไป
ไปต่อ Ollie
แค่ผ่านมันไป
Ollie อีก
ไม่ไหวสอนเพลงคำบรรเลงอ่อนเมโลดี้อาจจะเจ็บหรือนอนเซ็งสักเพลงนี้จะอยู่ข้างมึงเอง
Kickflip Heelflip
จะอยู่ข้างมึงเอง กูอยู่กับมึงเอง
เย้ดอก
First car yeah นี่คือสิ่งที่ได้มันมา yeah my first car yeah ที่เริ่มทำเลยได้มันมา yeah my first car yeah my first car yeah my first car นี่กี่โมงแล้วฉันนอนไม่หลับทำงาน
เย้ โอเค
What the
เป็นนวลต่อ
โอ้